ด่วนค่ะแหม่มคัทลียาเครียดคำสั่งศาลสั่งล้มละลาย เป็นที่รู้จักกันดีนะคะสำหรับนักแสดงสาวคัทลียาแมคอินทอชเธอเกิดวันที่ 10 พฤศจิกายน 2515 เป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทย มีคุณพ่อเป็นชาวสกอตชื่อว่าคุณวิลลี่แมคอินทอชค่ะ เมื่อมาอยู่เมืองไทยได้มาเจอกันกับทางด้านของคุณยุรพรแมคอินทอชเธอมีพี่ชายเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างคุณวิลลี่แมคอินทอชนั่นเองค่ะ ทางด้านของแหม่มนั้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการชักชวนของมิ่งขวัญแสงสุวรรณเส้นทางวงการบันเทิงของคุณแหม่มคัทลียาแมคอินทอชเริ่มขึ้นเมื่อปี 2530 ค่ะ ขณะที่เธออายุได้เพียงแค่ 15 ปีโดยเริ่มงานทางด้านการเป็นนางแบบของการถ่ายแบบและขึ้นปกนิตยสารสตรีสารเป็นฉบับแรก จากนั้นจึงมีผลงานถ่ายแบบเดินแบบและโฆษณาตามมาเรื่อยๆและในเรื่องของชีวิตส่วนตัวเธอนั้น คุณแหม่มสามีของเธอคือคุณสงกรานต์กระจ่างเนตร เป็นประธานกรรมการบริษัท SG Development Thailand นั่นเองค่ะ ที่ธุรกิจโครงการนี้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ คุณสงกรานต์ก็ทำสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทด้านการเงินระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียประเทศสหรัฐอเมริกาโดยทั้งคู่มีบุตรชาย2คนค่ะ นั่นก็คือน้องแม็กซิริกระจ่างเนตร และน้องคินสยามกระจ่างเนตร อีกทั้งคู่ยังมีบุตรสาวด้วยกันค่ะ ชื่อว่าน้องเนสซี่สิริเนตรกระจ่างเนตร แก้ไขค่ะ ชื่อน้องเนสซี่ซิรินกระจ่างเนตร ที่ผ่านมานั้นทางด้านของเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงาน พิทักษ์ทรัพย์ในเรื่องของคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดคดีหมายเลขแดงที่ล.2173/2563 ศาลล้มละลายกองบังคับคดีล้มละลาย2กรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมโดยประกาศดังกล่าวระบุว่าด้วยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์ได้ยื่นฟ้องต่อศาลล้มละลายกลางขอให้จำเลยทั้ง3ล้มละลายและศาลได้มีคำสั่งลงวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 ให้พิทักษ์ทรัพย์ของบริษัทชาร์เตอร์เฮาส์ดีเวล็อปเมนต์จำกัดจำเลยที่ 1 นายสงกรานต์กระจ่างเนตรจำเลยที่ 2 นางเบญจวรรณกระจ่างเนตร จำเลยที่ 3 เด็ดขาดตามพรบล้มละลาย พ.ศ. 2483 แล้ว ดังนั้นนับแต่วันที่ศาลได้มีคำสั่งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์แต่ผู้เดียวมีอำนาจจัดการเกี่ยวกับกิจการและทรัพย์สินของลูกหนี้ตามมาตรการ 22 แห่งพรบล้มละลายปีพุทธศักราช 2483 และบุคคลผู้ที่เป็นหนี้ลูกหนี้หรือสินทรัพย์ ของลูกหนี้อยู่ในครอบครองมีหน้าที่จะต้องแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับหนี้หรือทรัพย์สินของลูกหนี้ให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ทราบภายใน1เดือนนับตั้งแต่วันที่ได้รับทราบคำสั่งของเจ้าพนักพิทักษ์ทรัพย์ตามมาตรา 24/1 แห่งพรบล้มละลายปีพุทธศักราช 2483 ซึ่งผู้ใดมีหน้าที่ตามมาตรฐาน มาตรการ 24/1 แล้วไม่ปฏิบัติตามมีความผิดต้องระวาง ทางโทษปรับไม่เกิน 200,000 บาทตามมาตรา 173/1 แห่งพรบล้มละลาย ปีพุทธศักราช 2483 อันหนึ่ง เจ้าหนี้ซึ่งจะขอรับชำระหนี้ในคดีนี้จะเป็นโจทก์หรือไม่ก็ตาม ต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้ต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ที่ฝ่ายคำคู่ความสำนักงานเลขานุการกรมบังคับคดี หรือสำนักงานบังคับคดี ซึ่งจำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ภายในกำหนดเวลา 2 เดือน นับแต่วันที่โฆษณาคำสั่งนี้ และเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ได้กำหนดวันลงโฆษณาในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 14 สิงหาคม 2563 ค่ะ งานนี้จะเป็นยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ